สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 20 ตุลาคม 2567 พี่น้อง วันอาทิตย์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ทุกคนค่ะเว้าผิดเนาะค่ะพี่น้องสิไปฮอดห้าน้อยแล้วพี่น้องค่ะถ้าใครไม่ชอบนะคะ ทุกคนก็รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องหลายหุ่นหลาย ต่ำกันแล้วนะคะ ทุกคนในหัวแอดมิน <laughs> ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ มาดูวันที่ 19 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 19 นะคะ ใจให้เด่น 7 และ 6 นะคะ มา 6 2 1 5 7 เด่นมา 7 นะคะทุกคนคู่ 5 7 7 5 ใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหม7 กับ 2 มาถึง 7 และ 2 เลยนะคะ ทุกคน 2 1 กับ 5 7 เนาะค่ะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวัน เมื่อวันที่ 18 หลุดวันนี้ไม่หลุดนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 19 มาทั้งบนและล่างเลยนะคะ ไปต่อลุ้นต่อสำหรับวันที่ 20 นะคะ สำหรับวันที่ 20 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ จะได้อยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ ทุกคนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวัน นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคน 8 นะคะ ทุกคน 8 6 ค่ะ 8 1 8 5 8 9 7 นะคะ 7 8 7 6 7 1 7 0 ค่ะทุกท่านค่ะประมาณนี้นะคะ ชอบหรือไม่นะคะ ทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้คู่คือ 7887 นะคะ คู่ที่ชอบ1คู่วันนี้ใจมาก 8998 พี่น้อง ถ้าพี่น้องมากก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เด้อจ้า มาดู เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล1 1 1 กับ 6 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ มาดูค่ะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ สายวิ่งสายลูดอยู่ที่ 8 และ 7 เด่นประจำวันอยู่ที่ 1 และ 6 เป็น 8 1 1 8 8 6 6 8 จับให้ทั้งสองคู่อยู่นะคะ ทุกคน 7 ค่ะ 7 1 1 7 7 6 6 7 7 1 ก็จับให้ 7 6 ก็จับให้นะคะ ทุกคนสำหรับ 8 5 7 0 ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคนใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า FC ชอบก็สามารถตามได้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบนะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 20 ตุลาคม 2567 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันๆกันสุภูทุกคนพี่น้อง สวัสดีจ้า